และนี่คือเวลาที่คุณฟังเพลงที่ชอบ
เพลงนี้แหละเพลงโปรดเลยโคตรชอบเลยมันไม่ไหวแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาเต้นไม่ได้
และนี่คือเวลาที่คุณฟังเพลงที่ใช่
เพลงนี้แหละใช่เลยถึงก็ต้องเต้นบนหลังคาเลยทีเดียว
และนี่คือเวลาที่คุณฟังเพลงที่โดนใจ โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย เพลงนี้จริงดิ Yeah Yeah
โอ้ยกินของกินของเยอะโอ้โหกินของไปจริงเผ็ดอะ
This is the part when I say
กูชอบแฟนมึงว่ะ แล้วมึงบอกกูทำไมเนี่ยสัตว์
Chick come close to me. She ain't going home when she supposed to pay. I'm getting money like I'm supposed to.
คือ มึงเป็นอะไรเนี่ย แล้วมึงไปจับไข่กูทำไมเนี่ย
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a.
ไม่ลงไม่ลบแม่งแล้วช่วงนี้อากาศร้อนเต้นดีกว่า
เมื่อเดวิดได้เล่นเกม Of War
โหลดแอปเสร็จแล้วกดเข้าไป Yeah
เดวิดจะไปไหนนะ จะไปลุยสงครามอะไรนะ Yeah
มันอยู่คนเดียว
But I don't wanna live in a world without you.
และนี่คือความรู้สึกของคนที่ไม่เข้าใจคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอ
หลานดูดิมันทำอะไรน่ะโอ้ยทุกคนมองไปที่กล้องแล้ว
ยิ้มหน่อย
Baby, does he do it for you?
เสือกเหี้ยอะไรเนี่ยหักคอไหมกูขอหล่อคนเดียวพอ
Hey, what's up?
ทำได้เหรออยากจะฟังเพลงต้นฉบับบ้าง แต่แฟนร้อง อ่ะเอาที่เธอสบายใจเลย
On this perfect day, nothing's standing in my way.
เปิดเพลงนี้ไม่ได้มาตามหาพอลวอลเกอร์นะ แต่ว่ามาตามหาเบอริโต ชื่อเปิดมาถึงกับช็อก อาหารเต็มตู้น่ากินทั้งนั้นเลย
You know you've got that thing that makes the girls all swing.
ถ้าจะเจ็บหนักเลย
เมื่อเดวิดฝันถึงอาเทนาในเกม Of War อีกครั้ง มาต่อสู้เพื่อฉันสิ
ไม่ใช่แค่ฝันเกาะดาบหมวก
ผมมาแล้วอาเทนา และลากันไปด้วยภาพน่ารักน่ารักของเนเวอร์